ออกมาลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ ผิวเนียนต้นสวย
อืมนะคะ อันนี้คือเขามีแร่ธาตุสารอาหารครบ ทุกอย่างคือจบเลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะคุณผู้ชม คืออย่างม่วง ที พี ไอ เองเนี่ย คือเขามีจิบเบอเรลิน จิบเบอเรลินไซโตไคนินนะคะคุณผู้ชม ซึ่งก็เป็นจุลินทรีย์ดีๆนั่นแหละนะ ที่จะไปช่วยบำรุงให้แร่ธาตุสารอาหารต่างๆทำให้เขาอุดมสมบูรณ์ครบพร้อมนะคะ รวมถึงน้ำหนักดีด้วย
ค่ะ
ห้านะคะอ่ะและอย่างเขียว ที พี ไอ เองก็จะเป็นตัวบำรุงต้นด้วยทำให้เขาเขียวยาวเขียวนาน เป็นการป้องกันราต่างๆด้วยนะคะ โอ้โหทำให้ต้นเขาแข็งแรงตรงโตเขียวสวยด้วยนั่นเองนะคะคุณผู้ชม อย่างโดโลไมต์ ที พี ไอ เองเนี่ยเขามีแคลเซียมแมกนีเซียมที่สูงนะคะอย่างที่บอกไป มันก็ทำให้พืชเขาดูดซึมแร่ธาตุสารอาหารต่างๆ จากในดินนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
ไปกินได้รวดเร็ว